พรรคเสรีนิยมจะชนะการเลือกตั้งที่แคนาดาหรือไม่คงจะไม่ แต่ถ้าเกิดชนะเนี่ยคนซึ่งผงาดขึ้นมาเป็นแคนดิเดตหัวหน้าพรรคคนสำคัญที่มีโปรไฟล์ซึ่งไม่มีใครปฏิเสธได้ คือคนคนนี้นะครับมาร์คคาร์นีเนี่ยเป็นอดีตผู้ว่าการธนาคารกลางของแคนาดา แล้วก็เคยทำงานที่ Goldman Sachs 13 ปี แล้วก็เคยเป็นผู้ว่าการธนาคารกลางของอังกฤษด้วย เป็นคนแรกซึ่งไม่ใช่คนอังกฤษ แต่ถือสัญชาติอังกฤษ มาร์คคาร์นีเนี่ยตอนเขาอายุ 6 ขวบ ครอบครัวเขาย้ายไปอยู่ที่เมืองเอ็ดมันตันอัลเบอร์ตาประเทศแคนาดา คาร์นีมีพี่น้องรวมกันทั้งหมดอีก 3 คนนะฮะ คาร์นีเรียนโรงเรียนระดับมัธยมปลายซึ่งมีชื่อว่า Xavier School ก็มีชื่อเสียง เสร็จแล้วในขณะเดียวกันไปเรียนที่ Harvard ในช่วงปริญญาตรี เล่นเป็นโกลนะฮะของทีมไอซ์ฮอกกี้ที่มหาลัยฮาร์วาร์ดแล้วก็เรียนต่อปริญญาโทและเอกที่มหาลัยออกซฟอร์ดนะฮะก็เรียนเก่งนะฮะเรียนเก่ง แม่ของเขาเนี่ยเป็นคนแคนาดา แต่ว่าพ่อเนี่ยเป็นคนอังกฤษที่เป็นเชื้อสายไอริชนะฮะปู่และย่าของมาร์คคาร์นีเนี่ยมาจากไอร์แลนด์ คืองี้เขาไปเกิดที่แคนาดา แล้วก็เคยใช้ชีวิตอยู่ในสหรัฐ แล้วก็เคยใช้ชีวิตอยู่ในแคนาดา แล้วก็เคยใช้ชีวิตในอังกฤษอยู่พักหนึ่ง แต่ประเด็นก็คือว่าเขาไม่ได้เป็นคนอังกฤษ คือเขาเป็นคนแคนาดา แต่สัญชาติที่เขาถือเนี่ยเขาถือทั้งสัญชาติไอร์แลนด์ สัญชาติอังกฤษนะฮะเขามีหนังสือเดินทางของสหราชอาณาจักรด้วย แล้วก็เขามีหนังสือเดินทางของแคนาดาด้วย จริง ๆ แล้วเขาถือ 3 สัญชาติอะถ้าดูในประวัติอย่างเป็นทางการของเขา สัญชาติแคนาดา สัญชาติอังกฤษ แล้วก็สัญชาติไอร์แลนด์ แต่ว่าถือว่าเป็นผู้ว่าการธนาคารกลางของอังกฤษที่เป็นคนแรกนะฮะที่ไม่ใช่คนอังกฤษอะนะฮะผมคิดว่าเป็นคนแรกในโลกมั้งที่เคยเป็นผู้ว่าการธนาคารกลาง2ประเทศ หายากมากนะฮะมีลูก 4 คนแล้วก็เป็นหัวหน้าพรรคเสรีนิยมคนใหม่แทนจัสตินทรูโด จริง ๆ แล้วเนี่ยคาร์นี่เนี่ยมีความเหมาะสมอย่างมากที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีแคนาดานะฮะครบเครื่องเก่งประสบการณ์พร้อมนะฮะเป็นลูกหม้อของ Goldman Sachs เสร็จไปเป็นลูกหม้อของธนาคารกลางแคนาดา เอาละนะฮะก็เป็นว่าคนนี้จะเข้ามาเป็นหัวหน้าพรรคเสรีนิยมในช่วงที่พรรคเสรีนิยมนั้นเจอกับขาลงในเวลาซึ่งพรรคอนุรักษ์นิยมนั้นจะเข้ามาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลของประเทศแคนาดา ทั้งๆที่มาร์คคาร์นีเนี่ยมีคุณสมบัติเพียบพร้อมเผลอๆมากไปกว่าจัสตินทรูโดนะครับมาร์คคาร์นีผู้ว่าการธนาคารกลางอังกฤษ ผู้ว่าการธนาคารกลางแคนาดา เป็นคนเดียวที่ผมเคยเห็นที่เคยเป็นผู้ว่าการธนาคารกลาง 2 ประเทศ เคยมีไหมไม่มีนะ หายากมาก แล้วก็จะมาเล่นการเมืองอาจจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในอนาคตของพรรคเสรีนิยมของแคนาดา ก็ทรัมป์ inauguration นะฮะตกลงแล้วก็ย้ายไป indoor ตามข่าวรายงานว่าทรัมป์สั่งเอง แต่ว่า ตามที่คนเชื่อก็คือว่ามันมีความไม่แน่นอนในเรื่องของความไม่ปลอดภัย แล้วไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสภาพภูมิอากาศ ไม่มีใครเชื่อว่าเกี่ยวกับเรื่องของอากาศหนาวเย็นหรอก หนาวจัดระหว่างติดลบ 11 ถึงติดลบ 5 จริงๆก็งั้นๆนะฮะ แต่ละคนก็ไม่มีปัญหาหรอก อันนี้ไม่ถือว่าหนาว ผู้นำสหรัฐคนที่ 47 คนที่ 45 โดนัลด์ทรัมป์ระบุว่าแขกผู้มีเกียรติรายอื่น จะได้เข้าร่วมพิธีภายในตัวอาคารเช่นกัน และกิจกรรมอื่นจะยังคงดำเนินต่อไปตามเดิม ในบัญชีแพลตฟอร์ม Truth Social ทรัมป์บอกว่าเนื่องจากพยากรณ์อากาศซึ่งเย็นจัด ผมได้สั่งให้พิธีกล่าวสุนทรพจน์เข้ารับตำแหน่ง รวมถึงพิธีสวดภาวนาและแถลงอื่นๆ ได้จัดอยู่ในโดมอาคาร US Capitol การย้ายพิธีสาบานตนไปจัดในอาคารครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นในปี 1985 ในสมัยประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกนในยุคพีคของสงครามเย็น การเคลื่อนไหวครั้งนี้มีขึ้นหลังคำยืนยันว่ารัฐบาลปักกิ่งจะส่งรองประธานาธิบดีหานเจิ้งเข้าร่วมพิธีด้วย ผมคิดว่าเรื่องนี้ไม่มีอะไรมากหรอกก็คือว่าหน่วยงาน Secret Service เขากังวลว่าจะมีคนลอบยิง แล้วการลอบยิงเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ไม่ใช่เฉพาะผู้นำสหรัฐนะฮะการลอบยิงเกิดขึ้นได้สำหรับอดีตประธานาธิบดีสหรัฐที่เข้าร่วม หรือผู้นำของบริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่ ๆ ซึ่งเข้าร่วมนักธุรกิจชั้นนำแล้วก็ตัวแทนยกตัวอย่างจากประเทศอื่น เป็นเหตุผลเรื่องความไม่ปลอดภัย ไม่ใช่เรื่องอากาศหนาว โดยที่เขาก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องอากาศหนาว จะได้ไม่มีการตั้งคำถามว่าเฮ้ยตกลงแล้วใครจะถูกหมายปองว่าเป็น target ของ assassination อะไรเงี้ยนะฮะ ซึ่งอาจจะไม่ใช่ทรัมป์ก็ได้ แต่เอาเป็นว่าก็เป็นการย้ายเรียบร้อยนะครับ คุณทำลายชีวิตของพลเมืองของประเทศของคุณเองที่เขาประกอบธุรกิจที่เขาได้ความบันเทิงที่เขาได้รายได้ คือผมบอกเลยว่าทำไมอันนี้มันเป็นสิ่งที่อัปยศฮะมันอัปยศฮะผมเทียบให้ดูเลยนะฮะมันเหมือนกับจู่ๆสมมติว่ารัฐบาลไทยห้ามคนไทยใช้ TikTok อะแต่ TikTok ในอเมริกา popular กว่าในไทยอีกนะคนก็ใช้ซื้อของขายของดูโซเชียลผมคิดว่ามันเหมือนกับการที่สมมุติว่าวันนี้รัฐบาลไทยห้ามเราใช้ไลน์อารมณ์มันระดับนั้นน่ะซึ่งแย่กว่านี้หายากฮะคือมันมีอะไรซึ่งพรรคคอมมิวนิสต์จีนได้ที่มากไปกว่าแบบข้อมูลเกี่ยวกับผู้บริโภคถ้าได้จริงๆมันสะเทือนความมั่นคงของรัฐไหมมันไม่สะเทือนหรอกครับนะฮะอันนี้ก็ไปกันใหญ่จริงๆเรื่องนี้ไม่รู้จะพูดอย่างไร คนไหนซึ่งยังไม่ได้ดู It Ends With Us เนี่ยกรุณาไปดูนะฮะเพราะว่าผมจะตามติดไอการฟ้องร้องการดำเนินคดี และการหาเรื่องไปมาจนในที่สุดวันหนึ่งจะ settle กันได้เนี่ยระหว่าง Blake Lively แล้วก็ Justin Baldoni เพราะฉะนั้นต้องดูฮะคือกลายเป็นว่า It Ends With Us กลายเป็นภาพยนตร์ที่ตอนนี้ทีม production ของ Albany เนี่ยจริงๆเขาอยากได้ลิขสิทธิ์ในการถ่ายทำภาพยนตร์นี้ที่เป็นภาคที่ 2 นะฮะแต่ Blake Lively ไม่ปล่อย เมื่อคืนนี้นั่งดูไปเรียบร้อยแล้วภาพยนตร์ที่เป็นการกลับมาของแคมรอนดิอาสแล้วก็เจมี่ฟ็อกซ์นะฮะเป็นภาพยนตร์ที่ดูแล้วสบายๆ มีให้เด็กดูเป็นเรท PG 13 ขออภัยคืออย่างนี้ ถ้าผมอายุ 10 ขวบเนี่ย ผมจะสนุกกับ Back in Action ของ Jamie Foxx และ Cameron Diaz มันเป็นหนังเด็กฮะ มันไม่ใช่หนังแอคชั่นนะมันเป็นหนังเด็ก คือเด็กๆอะดูได้เลย อายุต่ำกว่า 13 ก็ดูได้ คือมันไม่มีอะไรเลย มันเป็นหนัง spy แต่ว่ามันเป็นหนัง spy kids อะ spy game อะคือผมดูผมคาดหวังว่าจะเป็นหนังแอคชั่นที่แบบแนว Mission Impossible ไง ปรากฏว่าปัญหาที่ผมดูเมื่อวานนี้แล้วผมไม่สนุกเลยก็คือ ตัวพ่อตัวแม่เนี่ยที่เป็น spy เป็น CIA เก่าหรือเป็น Mercenary อะไรเงี้ย เป็น spy เก่าอะบู๊เป็นอะไรเงี้ย ตัวพ่อตัวแม่ก็คือตัวเจมี่ฟ็อกซ์แล้วก็แคมรอนดิอาสเนี่ยซึ่งในชีวิตจริงเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนสนิทกันมาเป็นเวลา 20-30 ปีได้เนี่ย ทั้งคู่เนี่ยเล่นเป็นสามีภรรยาแล้วก็เป็นอดีต spy แล้วก็ แบบมีศิลปะป้องกันตัวซึ่งเก่งมาก แล้วก็ใช้ปืนได้เป็น แล้วก็เป็นคนซึ่งมีภารกิจกู้โลกอะไรเงี้ย เสร็จแล้วในทุกๆฉากซึ่งอยู่ในเรื่องเนี่ยก็จะมีลูกสองคนเนี่ยซึ่งโดนหิ้วไปด้วย โดยที่ให้ลูกสองคนเนี่ยทั้งเรื่องเนี่ยคือการที่ลูกสองคนเนี่ยได้มีความรู้สึกเซอร์ไพรส์ประหลาดใจกับความที่พ่อแม่เป็น action star spy คือพูดตามตรงฮะคุณอุตส่าห์ได้เจมี่ฟ็อกซ์และแคมรอนดิอาสมาเนี่ยคุณไม่ต้องมีเด็ก ไม่ต้องมีลูกมาประกบอยู่ในฉากในซีนฮะคุณทำหนังแอคชั่นไปเลยแบบทอมครูซแบบ Mission Impossible คุณทำหนังแอคชั่นไปเลยแบบ Die Hard แล้วเป็นคู่นี้เล่นเนี่ยไม่ใช่หนัง Family เนี่ย work กว่าเยอะ พอเป็นหนัง Family ก็มีเด็กสองคนโดนหิ้วไป ในแต่ละฉากแต่ละซีน จนจบเลยนะฮะ ตั้งแต่เริ่มจนจบเนี่ยมีเด็กในแทบจะทุกซีน ยกเว้นแค่ตอนเริ่มซึ่งสนุก เพราะฉะนั้นผมไม่ enjoy เลย เพราะฉะนั้นผมแนะนำนะฮะ Back in Action ของ Jamie Foxx และ Cameron Diaz สำหรับคนซึ่งอยู่ในวัยที่ไม่เคยเห็นผลงานสองคนนี้ ถ้าคุณอายุต่ำกว่า 15 ปีลงมา และคุณไม่เคยดูผลงานการแสดงของ Jamie Foxx หรือ Cameron Diaz คุณดูเรื่องนี้คุณจะ enjoy เพราะว่ามันเป็นหนังเด็ก แต่ถ้าคุณอายุ 15 ปีขึ้นไป ภาพยนตร์ Back in Action เมื่อคืนนี้ผมนั่งดู โอ้โห เด็กๆหน่อมแนมมาก เอาง่ายๆสรุปก็คือว่าถ้าคุณอายุต่ำกว่า 15 ดู Back in Action คุณจะโอเค ถ้าคุณอายุ 15 บวกดู It Ends With Us It Ends With Us เนี่ยฉากเลิฟซีนไม่มีอะไรมาก ถึงแม้ว่ามันมีประเด็นถกเถียงกันเหลือเกินว่าเฮ้ยผู้กำกับต้องการอย่างนี้นางเอกต้องการอย่างนี้ ไปไปมาๆไม่มีอะไรมาก เขาเรียกว่าไม่โป๊มาก โอเค